ดราม่าจนได้ อั้มพัชราภา ฉีดวัคซีนก็โดน ชาวเน็ตทำไอจีแม่เละสุดๆ สืบเนื่องจากซุปตาแนวหน้าเมืองไทย อย่างอั้มพัชราภาไชยเชื้อ ยกครอบครัวไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แล้ว โดยเธอได้ทำการลงทะเบียนและเข้ารับการฉีดตามระบบของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ โพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมโดยระบุว่าหลังจากลงทะเบียนในระบบราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เราก็พร้อมที่จะฉีดแล้วค่ะโดยในเวลาต่อมาก็ไม่วายเกิดดราม่าแบบชมพู่อารยา ทั้งในไอจีของสาวอั้มก็มีคนคอมเมนต์อาทิเช่น ไม่เข้าใจว่าทำไมช่วงนี้ดาราแห่มาฉีดกัน ภาพนี้เพื่อการโฆษณาหรือเปล่า ทั้งยังมีการวิจารณ์จนเกิดแฮชแท็กอั้มพัชราภาขึ้นอันดับต้นๆของ ทวิตเตอร์ ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาขณะที่แฟนคลับและชาวเน็ตที่มองเห็นต่างก็แสดงความคิดเห็นตอบโต้แบบดุเดือดเช่นกัน ทั้งเรื่องดาราถูกแขวะว่าได้ฉีดก่อน ทั้งเรื่องถูกโยงไปการเมือง ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์โต้กระแสดราม่าจำนวนมาก อาทิ คนที่สงสัยว่าทำไมพี่อั้มได้ฉีดก่อน ก็เพราะหลายๆโรงพยาบาลเปิดให้ลงทะเบียนฉีดแล้วนะครับ เปลี่ยนจากการสงสัยเป็นการศึกษา และจองคิวดีกว่านะครับใครรับข่าวสารหลายทางก็จะได้รู้ได้เห็นโลกกว้างๆ ประชาชนทั่วไปมีหลายจุดให้ลงทะเบียน โรงพยาบาลราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต ม.รังสิต ไม่ใช่แค่ดาราหรือกลุ่มเสี่ยงอะไรทั้งนั้นค่ะ ใครลงทะเบียนได้ก่อน ก็ไปฉีดวัคซีนก่อนค่ะ แขวะดารากันทำไม งง เราได้คิวฉีดที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ที่เดียวกับคุณอั้ม นัดฉีดวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ค่ะภูเก็ตล็อตที่สองก็ฉีดวันนี้วันแรกไปหาข่าวอ่านกันเยอะๆนะคะ คนที่บอกว่าทำไมดาราได้ฉีดไวจัง ทำไมดาราได้ฉีดช่วงนี้ ลงทะเบียนสิคะ อย่าโชว์โง่ บางก็บอกว่าใครจะเล่นการเมืองไปเล่นที่อื่น นี่ชีวิตของเขา ตัวเขา ครอบครัวเขา ถ้าไม่ฉีดก็อย่าฉีด ไม่มีใครมาว่าเวลาติดโควิดตายก็ตายคนเดียวอยู่แล้ว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ